สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี สองกับห้า สี่กับเจ็ด สองศูนย์สองสี่ สองห้าสองเจ็ด สองเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สองเจ็ดสี่ สี่สองห้า สองเจ็ดห้า สี่เจ็ดหนึ่งเนาะ สองห้าหนึ่ง จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองสี่สี่สอง ห้าสี่สี่ห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี แปดกับหนึ่ง เจ็ดกับศูนย์ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสามแปดห้าแปดเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แปดหนึ่งห้า แปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง สามแปดหนึ่ง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ สามัคคีวีกับลาวพัฒนานี้จะมาแนวทางเดียวกันเลย จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทางนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ